สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามาเช็คแอร์เบื้องต้นก่อนนะครับ พอดีว่าแอร์ที่บ้าน ลมออกนะครับ แต่มันไม่เย็น โอเค เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับว่าอะไรมันจะเสียเช็คเบื้องต้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมข้างนอกนะครับว่าคอม ทำงานหรือเปล่า เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมคอยล์ร้อนนะครับ ด้านนอก พัดลมทำงานปกตินะครับ แต่ได้ยินเสียงตัด ดัง แป๊กแป๊กเหมือนกับว่ามีอะไรเสียคอมเพรสเซอร์เลยไม่ทำงาน ความเย็นเลยไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราแกะเช็คดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าอะไรเสีย ตอนนี้เราแกะฝาด้านบนนะครับ แล้วก็เช็คก่อนนะครับว่าอะไรเสีย น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น capacitor ตัวนี้ไหม เพราะมันจะจ่ายไฟเข้าใน คอมเพรสเซอร์แอร์ เดี๋ยวเราแกะมาดูนะครับ ว่าจะเสียไหม ก่อนแกะแนะนำ ให้เพื่อนๆถ่ายรูปสายไฟก่อนนะครับ เวลาเราจะต่อจะได้ต่อได้ถูก โอเค เดี๋ยวแกะกัน ตอนแกะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า ถือกล้องอยู่คนเดียว โอเคนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ ผมก็ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ ตัว capacitor ตัวนี้นะครับผม เราดูยังไงว่ามันเสียหรือไม่เสีย ตัวนี้นะครับผม เราดูว่ามันผิดรูปหรือไม่นะครับ ของผมอะครับ ตัวนี้มันผิดรูปนะครับ ตัวนี้มันอาการมันบวมเลยนะครับผม เราสามารถตั้งที่พื้นเสมอนะครับ แล้วก็หมุนแบบเนี้ย มันหมุนได้แล้วนะครับเนี่ยครับ มันโยกเยกได้แล้วครับ มันบวมแล้ว ผมได้ทำการไปซื้อตัวใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่า สามารถใช้ได้ ไหมนะครับผมเดี๋ยวรอการติดตั้งดูนะครับ นะครับ เราได้ทำการต่อตัวใหม่ไปแล้วนะครับ เราไปซื้อก็เนี่ยครับ ดูให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ก่อนจะใส่นะครับ หรือจะถอดเราถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ว่า สายอันเก่าต่อยังไง แล้วก็มาต่อตามรูปนะครับ อันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้ดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปซื้อมาราคาก็ไม่แพงนะครับ 200 กว่าบาทครับผม ซ่อมเองได้ก็จะประหยัดไปนะครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้อง ใช้ช่างนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้ เดี๋ยวผมลอง เสียบไฟใช้ดูนะครับผมลองเปิดเครื่องใช้ดู ตอนนี้เราทำการเปิดเครื่องนะครับผม โอเคนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานไหม ตอนนี้ก็มีเสียงดังเลยนะครับ จากคอมพิวเตอร์ คอมเพรสเซอร์นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านในนะครับ ว่ามันจะเย็นไหมนะครับ เดี๋ยวก็มาเก็บตรงนี้กัน นะครับ เรามาดูอุณหภูมิในห้องนะครับผม โอเค เย็นแล้วนะครับผม สรุปว่า ตัว capa เสียนะครับ ที่คอยล์ร้อน เราสามารถเปลี่ยนได้เองเลยนะครับ ราคาก็ไม่ เท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องเรียกช่างนะครับผมสามารถเปลี่ยนเองได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ